Here we go เปิดตัวทีมชาติไทย ลุยศึก พับจี Nations Cup สองพันยี่สิบสาม ที่กรุงโซล สาม คนแรกในตำแหน่ง สอง ผู้เล่นและอีกหนึ่งโค้ช ได้แก่ โค้ชทีมชาติไทย ได้แก่ โค้ชจักร ดีกรีคุมทีมเดย์เทรดเกมมิ่งคว้าแชมป์ต่างๆมาแล้วมากมาย ทั้งรายการในประเทศและต่างประเทศ ผู้เล่นคนที่หนึ่ง Nourinz ดีกรี Most Kill จากรายการ พี ที เอส สองพันยี่สิบสาม เฟสที่ หนึ่ง ผู้เล่นคนที่ สอง ธนดล ดีกรี Most Kill จากรายการ พี จี เอส ทู APAC Qualifier ผู้เล่นคนที่ สาม มาจากการได้รับคะแนนสูงสุดจากการเลือกของผู้เล่นในศึก พี ที เอส หนึ่ง ทั้ง หกสิบสี่ คน ประกาศรายชื่อวันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคม ผู้เล่นคนที่ สี่ จะมาจากการคุยกันภายในทีม เพื่อเลือกผู้เล่นที่เหมาะสมที่สุดคนที่ สี่ เข้าสู่ทีม ประกาศรายชื่อวันที่ ยี่สิบห้า กรกฎาคม แล้วพบกันเร็วๆนี้นะ สาวกพับจีชาวไทย